โอ้แปดโมงกว่าละบ่ทันได้มีไผมาจักคนอยู่ เป่าแคนเล่นท่าจักบาทก่อนแน่วะ
เอ่อ อ้ายมาแต่ไสน้อค่ะ
โอ้อ้ายมาแต่นาฏศิลป์กาฬสินธุ์ตัว
ว่าอยู่ล่ะคือบ่เคยเห็นหน้าจักเทื่อ
มาฝึกงานอยู่มมลแหละครับอาจารย์สมัย
อ๋อ อาจารย์ไหม สมัยใดน้อค่ะ
ครับไม้สอดแจ้งเด้ ตูบ่เคยได้ยินชื่อเราดิ
บ่ แล้วหัวก็เป็นนักศึกษาใหม่อยู่ปีหนึ่งค่ะ
อืม แล้วไปยังนี่ คือได้ย่างมา
โอ้ก็ เห็นอ้ายเป่าแคนเสียงดังไปฮอดตึกหนึ่งพู้นล่ะค่ะก็เลยย่างมาเบิ่ง
ว่า
แม่น
แล้วจังได้บัดนี้
ก็ เห็นอ้ายเป่าแล้วก็อยากเป่านำก็เลยว่าจะมาหัดแคนนำได้บ่คะ
ว้าย มันบ่แม่นแนวง่ายปานใดเด้หัดเป่าแคนโตมั่นใจแล้วบ่
ก็จั่งใดก็ต้องลองเบิ่งล่ะค่ะ
เอ้เดี๋ยวลองเบิ่งกันจังเบิ่งนี่ นี่เฮาเอาแคนมานำอีกดวงหนึงอยู่ เป่าลองเบิ่ง
แคนมันเป็นจั่งซี้
แม่น
โอ้ บ่เคยเห็นเดะนี่
นี่ล่ะแคน แคนแฝดขนาดมาตรฐานที่คนนิยมใส่หลาย
มัน มันเป่าตรงนี้บ่
บ่ไผสิพาเป่าข้างนั้นเนาะเป่าแคน
เอ้าก็ มันคือ
ตัวกับ
มัน มันคืออันนั้นแหมก็เลยนึกว่า
เอ้ตัวกับเบิ่งที่ละมันมันมีหูให้เป่าบ่พี่ทางผีทางเป่ามัน
อืม
เออ ไผพาเป่าแคนทางนั้นบ่มีดอก
นี่บ่ค่ะ
เออเนาะตัวมีพื้นฐานในการเล่นดนตรีมาก่อนบ่นี่อยากมาหัดเป่าแคน
บ่ แต่ตีซิงก็ยังบ่ได้อยู่
โอ้ยากอยู่ได้ เบิ่งเฮาสิบอก โน้ตแคนนี่ตัวเห็นบ่ อยู่ข้างมันนี่เฮา เฮาเขียนใส่กระดาษติดไว้อยู่ มันสิมี โน้ตไทยนี่มันสิมีเจ็ดตัวก็คือ เสียงโดเรมีฟาซอนลาที นี่คือโน้ตไทยสิมีเจ็ดตัว ตัวดอเด็ก แทนเสียงโด ตัวล้อเรือนี่แทนเสียงเล ตัวม่อมานี่แทนเสียงมีตัวนั่งปิดเสียงเล่หน่อยฟังทั้งนี้เออ เออเสียงมีเสียงต่อมาไปนี่ นิ้วกลางนิ้วกลางเออใส่นิ้วกลางปิด ต่อไปเสียงฟ้าไปนี่ นิ้วเดนิ้วนางกับนิ้วกลาง เสียงฟ้าหน่อยกับฟ้าใหญ่ ที่จับคู่มันแน่ วันนี้ไล่โน้ตคล่องแล้ว ตัวไล่แรกก็คือไล่พื้นฐานไล่เตยโค้ง แต่ยังมาตัวไล่ที่มันยากขึ้นเรื่อยๆนี่โน้ตไล่เตยโค้ง
โอ้
ลอง
โน้ตหลายมาก
ลองว่าเบิ่งสี่บรรทัดหนึ่งว่าลายดอกซ้ำนี่
<laughs>
ลองท่องโน้ตอะไรก็ลองเป่าเบิ่ง สองรอบมองนี่ เลโดซอนลา อ่า อ่าเอาโทรศัพท์มาถ่ายไว้ เดี๋ยวยังมาหัดอีกมื้อแลงเพราะว่ามันสวยแล้วเดี๋ยวตัวขึ้นเรียนบ่ทันเดี๋ยวเลิกเรียนมื้อแลงยังมาต่ออีกเดี๋ยวเฮาสิ ต่อให้อีกไล่หนึ่งอยู่ เป็นได้
เอาดิค่ะ
เป่าได้ส่ำใดเบิ่งเป่าให้เบิ่งดู
ได้
นี่เป็นเร็วอยู่ตัวหัดมือแรกครับเป่าได้ส่ำนี้ครับหาลางคนเขาสอนเป็นเดือนยังเป่าไปได้ส่ำนี้ก็มีเด้ หัดไล่ต่อไปเลยวะ เออ ไปซ้อมมาเด้อเมื่อเมื่อหัวนี่ครับไปนี่ครับไปซ้อมมาเดี๋ยวมื้ออื่นจังมาเป่าให้เฮาฟังเบิ่งใหม่ว่ามัน ได้ส่ำใดคันคันเป่าคล่องสองไล่นี่เดี๋ยวเฮาสิต่อไล่ใหญ่ให้เลยบัดนี้ ไล่ใหญ่นี่ถือว่าตัวหากินได้ ถือว่าตัวสามารถรับงานได้เลยคันตัวเป่าไล่ใหญ่ได้นี่ เดี๋ยวมื้อนี้ ค่ำแล้วได้ไปไสอยู่มื้อแลง
ก็ บ่ได้ไปไสแล้วค่ะ
บ่คันบ่ได้ไปไสก็รดต้นไม้นำหมู่นี้ให้แน่นี่
ได้
เออ
ได้ค่ะ
โอ้มาแต่เช้าแท้มื้อนี้
สวัสดีค่ะ
เป็นจั่งใด เดี๋ยว
โอเค
โอ้เป็นได้มาแต่เช้าแท้มื้อนี้เมื่อคืนได้ซ้อมมาอยู่นี่
ไปสอบมาอยู่ค่ะ
อืมใส่เป่าให้เบิ่งดู อ่า กัดใครว่าเก่าอยู่ ต่อไล่ไม่เลยวะ
อ่า เอาตามที่อ้ายสมควรเลยค่ะ
เออเอาสนะ สิมีไล่ยากขึ้นกว่าเก่าไล่เติบเลยบัดนี้ ไล่ใหญ่ ขันตัวเป่าไล่นี่ได้นี่ ตัวสามารถรับงานได้เลย ใส่ละโน้ตมัน เป่าไล่ใหญ่นี่ ตัวใส่ล่มสามเนี่ย เข้าใจว่าล่มสาม
บ่ค่ะ
ล่มสามนี่คือยังเขานับเลขหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามไปเรื่อยๆเป่าแน่นี่ นี่นะ มันสิเปลี่ยนตะดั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 นไปเรื่อยๆ อ่าเป่าตั้งแต่แรกมาฮอดเรมีซอนเลนี่ลองเบิ่งบัด เออโอ้เป็นไว้อยู่เว้ยบัดนี้ ลามีซอนเลซอนเลมีลาบัดนี้ เดี๋ยวซ้ำนี้ก่อนมื้อนี้เดี๋ยวมื้อแลงจังมาต่อใหม่
ได้ค่ะ
เพราะว่ามันสิสวยไอ้สิเขาเฮ็ดงาน ตัวก็ไปเรียนตามนั่นแหละ เดี๋ยวมื้อแลงจังมาต่อใหม่ เอาไปเลย
อ๋อ
สิทาเบิ่งนี่
โอเค
เอานี่โน้ตคันจื้อบ่ได้ก็ เอาโทรศัพท์มาถ่ายไว้ถ้าไปแกะมื้อแลง มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่อ้ายสิบ่ได้อยู่นะ สิได้ไปงานกับพระอาจารย์สมัยอยู่ ปราจีนสองมื้อ คัน บ่มีหยังเฮ็ดก็ แกะลายแคนท่าอ้ายกลับมาก็ จังมาเป่าให้อ้ายเบิ่งว่าเป่าได้ส่ำใดแล้ว
โอเค
สองสามมื้อเป่าได้อยู่ตัว แม่นบ่
ก็น่าจะได้อยู่
อ่ากลับมาต้องเป่าได้เด้
โอ้ย บ่ได้หลายก็จั่งเป่าก็ได้ดอก โอ้ยเก็บเก็บ บ่ได้ละมื้อนี้
โอ้เป่าได้หรอวะคือบ่เป่านะ นั่งเล่นโทรศัพท์เฉยวะ เอ้เป่าให้เบิ่งดูเป่าได้หรอวะ ห้อยห้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไม่ดูมันเมียนบ่ เฮาวานบ่เมียนแนวนั้นนะวะไล่เฮาต่อให้นี่นวดเฮาบ่แม่นจังซั่นนะ เฮ้ยมันบ่แม่นบ่แม่น แสดงว่าตัวบ่ได้ซ้อมแม่นบ่หาหกมือเฮาไปเชียงใหม่กับพระอาจารย์นี่แสดงว่าตัวบ่ได้ซ้อมแม่นบ่นี่ มีแต่ไปเล่นอย่างเดียวบ่ซ้อมบ่หยัง เป่าไปหน้ามาหลังอยู่นี่นี่บ่ไปบ่มาจักเทื่อ ว่าสิมาตัวไล่สุดเสนียนให้อีกไล่หนึงนี่ เป่าไล่นี่บ่ทันได้อยู่นี่เฮาบ่ต่อให้มื้อนี้ หัดเป่าอยู่นี่ล่ะนั่งเป่าอยู่นี่จนกว่าสิได้เดี๋ยวเฮาไปธุระกลับมา ตัวต้องเป่าได้เข้าใจว่า คันคันบ่ได้ก็คือบ่ต้องเมื่อมื้อนี้บ่ต้องไปกินข้าวมื้อนี้ คันเป่าบ่ได้ เดี๋ยวไปธุระกลับมานี่ ตัวต้องเป่าให้มัน เออนี่แหละ ได้การบัดนี้เป่าไล่นี่จบเลยก็ถือว่า รับงานได้บัดนี้ เป่าไล่นี้ได้ก็ซ้ำว่าคักเติบแล้วล่ะบัดนี้ ดีแล้วล่ะตัวมาหัดไว้นี่ ตัวแห่งเป็นแม่ยิ่งนี่แห่งหายากเด้หมอแคนแม่ยิ่งดีแล้วตัวมาเรียนไว้หัดไว้นี่เพราะว่า อนาคตทั้งหน้าก็ มันจะเลื่อนไปหน้าคนแห่งสิลืมเครื่องดนตรีพื้นบ้านพื้นเมืองอีสานเฮาจังซี่ แนวมัน โลกข้างหน้ามันจะเลื่อนไปเรื่อยๆเนาะคนเฮามันก็สิลืมไปหน้า ดีแล้วล่ะตัวมาหัดไว้ตัวอายุยังหน่อยอยู่ เฮาว่าตัวก็ไปต่อได้หลาย เฮาก็สอนตัวได้ส่ำนี้แหละ ที่เหลือก็ ไปต่อยอดเอาเอง นำครูบาอาจารย์ผู้อื่นก็มีอีกหลาย ตัวไปต่อยอดเอาอีกก็ได้หลายเติบตัวก็อายุยังหน่อยอยู่ เฮาว่า ไปได้ไกลกว่านี้หลายเติบ